โอเคครับก็สวัสดีคนด้วยนะครับอยู่กับผมภูนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นกันใน map ของคนไทยที่เป็นว่า Deep Ocean นั่นเอง ซึ่งเป็น map แนว showcase นั่นเองทุกคนก็ ให้กับเรือดำน้ำของลุง <laughs> เราเล่นไม่ใช่เรือดำน้ำของลุงหรอกทุกคนก็ใน map แนว เขาได้โพสต์ไว้ใน description ว่า คนจะรู้สึกดีที่ไม่น้อยเลยว่าถ้าหากได้ดำดิ่งสู่ธรรมชาติใต้น้ำคมพูดและพูดคุยกับเพื่อนฝูงก็เป็นอะไรที่ดีไปทุกคน ก็ มาดูสิ่งแรกดีกว่า accessory อันแรกก็มีเป็นในส่วนของ ยังเอ่ยกระจุกกระจิกต่างๆ เป็นโมเดลรถเอ๊ะรถที่มัน Cybertruck นี่นะแล้วก็เป็นสมบัติลำโพงอันนู้นอันนี้ แล้วก็เป็นปืน และ ทำไมมีปืนอยู่ในที่นี้ด้วยล่ะ อันนี้ก็เป็นวิทยุสื่อสารคล้ายๆกับ boombox ในอ๋อ ผมลืมบอกทุกคนแล้วครับก็คือ ผู้สร้างเนี่ยก็คือ Nero Studio ซึ่งก็เป็น map อะไรวะ map เกาะนั่นเอง map แบบว่า map หาสมบัติเดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงตัว i ให้บนขวาโอเค ไปดูกันได้ทุกคน โอเคเป็นผู้สร้างเดียวกันก็ทำมารีวิวอย่างนี้เลยดีกว่า นี่เป็นในส่วนของMP40 ที่ตั้งไว้ที่เป็นห้องอาบน้ำในเรือดำน้ำ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับ ในการวางแผนปะน่าจะวางแผนทุกคนแล้วก็ เป็นการออกแบบชุดที่โคตรเท่แล้วก็เพิ่งอัปเดตเมื่อวานนี้ด้วย ก็คือจะมีแบบเป็นชุดเรือดำชุดดำน้ำของประเทศไทย ซึ่งจะมีประเทศไทยแปะอยู่ตรงไหล่ฝั่งนี้เห็นไหม ทุกคนก็ ฝั่งนี้ก็มีเท่านี้แล้วก็เป็นรูปฉลาม เหมือนเอามาล่าฉลามมากกว่ามาเที่ยว อันนี้ก็เป็น เปียโน เป็นนะ ผมขอมาเล่นทุกคน ก็ ข้างบนนั้นเป็นคล้ายๆกับหนังสือ นางกระดอนยังไงทุกคน Nero Studio Pirate Beach ก็คือเป็นแมปอันที่แล้วก็จะแปะเอาตรงตัวไอนั่นแหละ ไปดูกันได้ ก็อันนี้ก็เป็นอาหาร โอ้ my god กุ้งมีมันบนหัวซะด้วย น่าอร่อยเลยทุกคนก็อันนี้ก็ประมาณว่าอควาเรียมปะก็ประมาณอควาเรียมแล้วก็ สามารถนั่งพูดคุยแล้วแต่ผมคุยไม่ได้นะสิเพราะผมแบบว่า ตั้งอายุไม่ถึง12 ปีเอ๊ะไม่ใช่สิ ผมตั้งอายุผิดหนึ่ง ก็ ยังไงเอ่ยมีอะไรอีก แล้วทุกคนเราไปดูส่วนของข้างบนดีกว่าข้างบนมีอะไร เดินน้ำเราก็รีวิวไปแล้ว ข้างบนนี้ก็เป็นนะครับกับกล่องเสบียง เอ๊ะไม่ใช่กล่องเสบียงสิแต่ห้องนี้ก็ยังเป็น ปิดกันไว้อยู่ว่าไม่รู้มันคืออะไรทุกคนแต่นี่ก็เป็นที่นั่งพักไว้นั่งคุยกับเพื่อนๆใต้น้ำก็มีอะไรหรือเปล่า โอ้ว้าว แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ที่เขาทำนี่ก็ รายละเอียดเขาก็สวยใช้ได้เลยทุกคน นั่นอะไรเนี่ย โอ้ว้าวแต่อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับเรือของใครบางคนที่ล่มและอับปางแล้วก็มีศพของคนนั้นอยู่ แล้วอะไรเนี่ย คล้ายๆกับ Stone Head ปะเอ๊ะ นี่มันเสาอะไรกันนะนั่นเรือดำน้ำใครเอ่ย เดี๋ยวนะ เรือดำน้ำกันเหรอแล้วที่ของเราปะที่ดำมาเมื่อกี้น่าจะไม่ใช่แหละ แต่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรทุกคน นี่ก็เป็นถ้ำใช่ปะน่าจะไม่ใช่ถ้ำเอ๊ะ คนน่าจะเป็นเรือเดินไม่ใช่เขาเรียกว่าน่าจะเป็นเรือตกปลาทุกคนที่เขาอับปาง สมมติอับปางลงแล้วเขาก็ทิ้งตรงนี้ทุกคนแต่ไม่มีคนตายนะเพราะเขาน่าจะหนีกันทัน ถ้าน่าคล้ายๆกับ ใน Shark Bite ปะที่มันจะเป็นกรงอย่างเงี้ยกรงแล้วมีฉลามอยู่ข้างในขังไว้ โอเคทุกคนก็สำหรับ map นี้ก็คือ Deep Ocean ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ ไปดู map คนไทยอันต่อไปเลยครับ โอเคครับก็มาต่อกัน map ของคนไทย map ที่2ซึ่ง map นี้ก็มีชื่อว่า Ro Park ก็คือแบบสวนสาธารณะเองก็เป็นแบบของคนไทยอีกเช่นเคยก็ได้อัปเดตเมื่อวันที่ 15 เดือน 6 ก็เมื่อประมาณ 3 วันที่แล้วก็ คราวนี้เขาก็อัปเดตมาเขาก็ได้สร้างเป็นเวลานานตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วตั้งแต่2 เดือนที่แล้วก็ไม่ได้มาอัดนะทุกคนให้คนแล้วก็มาอัดกันเลยดีกว่า แบบนี้ครับในส่วนของตรงแรกก็เป็นคล้ายๆกับ ซื้อของต่างๆมีไอศครีมมีบ็อกซี่โคลา มีอะไรเอ่ยเขาเรียกว่ามันคืออะไร noodle เป็นก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็น fried rice ก็เป็น ข้าวผัด อันที่สองก็เป็นหมูปิ้งเจดา เป็นหมูปิ้งนั่นเองก็เป็นไส้กรอกลุงพันโอเคมาหนึ่งอันนะครับอันนี้ก็เป็น boombox ก็ทุกคนเป็น boombox สีทอง แม่คิดว่าถ้าคนเล่นแบบนี้กันเยอะแล้วเขาก็มาเปิด boombox กันเนี่ยมันจะดังขนาดไหนทุกคนเพราะนี่ก็เป็นสวนสาธารณะก็ตามนะก็คือเขาก็จะมานั่งชิวๆตรงนี้ก็นี่เป็นสวนดอกกุหลาบ ยากไปเลยในส่วนของตรงนั้นก็เป็นสะพานแขวนทุกคนสะพานแขวนก็เป็นสะพานแขวนสีขาวข้ามแม่น้ำนี้นั่นเอง นี่ก็เป็นน้ำตกลื่นลมแล้วก็มีหินเป็นเรียงลำดับอยู่ดีๆโอเคทุกคนก็ อันนี้อะไรเนี่ยสหกรณ์แล้วนี่อะไร thailand 49 AY คืออะไรเอ่ยใคร โอ้ว้าวสุดยอดไปเลย เขาว่าใครทุกคนตรงเนี้ย เอ๊ะ ผมจำโมเดลเขาเลยเนี่ย ว้าวนี่เป็นโมเดลทุกคนแต่หน้าตาเขาก็สุดยอดไปเลยเนี่ย ออกไม่ได้งั้นเหรอแย่แล้วสินะครับก็มาในส่วนของฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าซึ่งในส่วนของฝั่งนี้ก็จะมี ยังไงเอ่ยเป็นคนสร้างปะคนสร้างแต่เขาวางซะแบบว่าเป็นอนุสาวรีย์ระลึกถึงคนนี้ และนี่ก็เป็นน่าจะเป็นเพื่อนเขาหรือไม่น่าจะเป็นคนสร้างอีกหนึ่งคนนะทุกคน แล้วนี่อะไรเนี่ยป้ายอะไรติดตามผมบนช่อง YouTube แล้วผมจะก๊อปชื่อช่องเขายังไงวะเนี่ย โอ้โห แย่เลยทุกคนผมไม่สามารถที่จะก๊อปชื่อตรงนี้ได้ แต่เขาต้องพิมพ์แบบว่าพิมพ์แบบเป็นชื่อทุกคนเป็นชื่อช่อง แต่พิมพ์ซะเป็นลิงก์สักอย่างผมจะเข้ายังไงวะเนี่ย น่าจะต้องพิมพ์อีกนานเลยละ ถ้าฝั่งนี้ก็เป็นโซนที่สนามเด็กเล่นของเด็กอะไรนี่อะไรเอ่ย ป้ายอะไร มันคืออะไรอ๋อมันคือไว้นอนเล่นอย่างนี้นั่นเองที่คนในส่วนของฝั่งนั้นก็เป็น ห้องน้ำนั่นเอง ก็โอ้โห สวยเหมือนกันนะเนี่ยมีดอกกุหลาบด้วย แล้วห้องนี้เป็นห้องน้ำชายใช่ไหมแล้วก็เปิดเข้าไปสิอ่ะเปิดได้ด้วย เข้าไปสิ นั่งโอเค ปลดทุกข์ปิดประตูแล้ว อ๋อโอเคออกกันแหละ ห้องน้ำหญิงทุกคนห้องน้ำหญิงมีอะไรหรือเปล่ามีอะไร ต่างกันหรือเปล่า เอาเปิดตรงนี้ด้วย ทำไมห้องน้ำชายเปิดได้ทำไมตรงนี้ห้องน้ำหญิงเปิดไม่ได้ล่ะทุกคน โอเคทุกคนก็น่าจะไม่มีอะไรอีกแล้วล่ะ ถ้าเป็นให้เดินวนใช่ของการวิ่งอะไรเงี้ยวิ่งวิ่ง วิ่งตามทางนั่นเอง โอเคครับก็สำหรับแบบคนไทยทั้งสองแบบก็เป็นแบบที่มีภาพสวยและก็เพิ่งอัปเดตและก็บางอันก็เพิ่งทำให้ทุกคนก็ ในส่วนของแบบแรกนั่นเองก็ แรกก็มีชื่อว่าโรเป็น Deep Ocean ก็มันเป็นแบบที่มีคนเอาลิงก์มาแปะที่เพจผม แล้วผมเอามาแปะที่คอมเมนต์ผมเมื่อคลิปที่แล้ว ผมก็เลยลองกดเข้ามาดูก็ได้แบบ Ocean เมื่อกี้เอง ก็สามารถที่จะไปเล่นแบบเขาได้ ซึ่งเป็นแบบ สามารถมาคุยกันได้เลยทุกคนก็ดีไปเลย นี่ใครเอ่ย already pro ใครเอ่ย ดันโมเดลด้วยโอเคครับก็สำหรับคลิป โอ้ว้าวเดี๋ยวนะ ก็เป็นเท่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย